นี่เดตัวอื่นพี่นอ้องอืมกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเมื่อนี้ยคอยเสื้อผ้ามาขุดอึงพี่นอ้องอึงที่มันปบน้ำน้ำถล่มแล้วมันก็นสิขึ้นมาออยู่ันตามหิมน้ำนี่แหละพี่น้องสิมันจากตัวชองตัวบอ่อมันหลุดนู่นขึ้นคอยสิขุดเบิ่งแถวนี้เด็กนำแกงมันขึ้นมนาะพุน่น แต่มันจะอยู่แถวยิมน้ำหนิเนาะทำให้่น้ำถั่วโน่นอันน,นี้มันหาง่ายอยู่พี่น้องแถวเดี๋ยวบวงเด้อกขอสิทางที่แถวนี้ออกก่อนสิ่พูดเบิ่ง นี่เดตัอื่งพี่นอ้องเดืองพี่น้องตัอื่งแม่ไข่อึืองอเผาองือเองอเผา ตัวเดียวนี่วะไม่เห็นมอ ไข่พี่นเนาะเพิ่งเผาสองตัวแล้วกี่แล ได้อึงเผาสองโตพี่น้าะอึงเผาสองโตอึงมักแดงสองโตเดี๋ยวใส่เป็ดประหลาดก่อนนี่ขี่เดือนไล่ลายพี่น้องขี่เดือนไลยเด้อพี่น้องส่วนให้เบ็ดกยตกสันโทษ ถือแล้วพี่น้องถึกแล้วถึกแล้วโอ้ยปลาหลได้นน่ดินต้นนีแมนออลี่มาอะไรเป็นโอ้คือกืนเลกถือว่าอุ้ยเดี๋ยวล้างันให้ใส่แทนปวดบ่าอะดอกกึนแลกหมดมึง โถือว่าแทนบหลอดเดี i, ๋ยวพบอ้โหโกบพ่อกบพี่น้องกบหลายเบืองล่างก่อนโอ้ยบอดิคือไหนใช่ไหมโมทานหลอด Trong này trong hai Mình làm đi co. Để làm đi cái thử đâu โอ้ตัวใบใหญ่พอดีอ้อมอยู่ดอกซํำนี่พี่น้องพอดีอ้อมมว้นี่ก่อนยังไงสิปวอสองตัวแล้วนี่บมลอนกุเลยทักคำน អ <mimitation> <mimitation> ឺប <m> ៉ <imitation> <imitation> ុលឡាន់គំនិតទីលីពីណាຖືກบ่วะហឹមមកធ្វើ อิเตะโตบดหึ้โอ้ยคือเทวาปานีหมหรแล้วนลยตัวนี้ไปโอ้โกบก็มีนีหลงังลังนี่คือเป็นเค่ง,คงกว่าถึงแล้วถึงแล้ว ใส่กลางคืนมาถือมาจากพี่น้องตา้วนี่ก่อนเขาไปใส่กลางคืนเลยฮึหอลอนอุย้ยกบกระลายตัวนี้เชียวน้ำนมบกโอ๊ยมาถือมาถือ Lộn sắp à, một lái tử lấy đi ngang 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 Cứ ngang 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 Wow, ngang ล้างนี่ไปตนตาถื่อนยื้อพี่น้องเกี่ยวไหมอย่างนี้ก็ปดตรงกันตายยังล่ะโอ้ยตายแล้วพี่น้องตายยังล่ะฮึ่มป่าพี่อ่ะพี่น้อง นี่เห็นบอกโอ้มานมาพี่น้องโอ้ตัวแบบไงหนึ่งนี่หนึ่งตัวโอ้ยสมเอลาบกินเด้อพี่น้องแบบหนึ่งต,ตัวสองตัวสามตัวเบิ้งพี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่เติบสามตัวไปสิปดุดก็ได้น้อปวดก็ได้ bột lên, cứ mắc cục rồi. ui, mán, phi nông mán mán, ưng mẹ khay đấy phi nông. Ối, cái này xong to, mới được khút để tổ ตัวหนึ่งอันนี้อื่งอ่นนะนะอื่งมันแดงสองตัวบันคอยเสือหนูออื่งมันแดงข้างในตัวหนึ่งมานอยู่ข้างนอกปวดปากก็ได้แต่ว่าอันนี้คือจีปวดได้บ้างนะมันเกินข้างในแต่ละตัวปวดบวดใด้ดอกพี่น้องเกินข้างในครับแต่ว่าตัวนี้ปวดง่ายอยู่พี่น้องโอ้ยจีรอก็ไปลนะ หานอยู่เด้วพี่น้อโตมาใช่ขอโอ้ยใส่ของกับบลลมปวดบวดได้จากตัวเด้ออันนี้เกินมาแล้วพี่เนาะปวดได้แต่ตัวเดียวของกับบลลูมด้พี่น้อะเบื้องโอยโพดโพพี่น้อะเอ้ยนี่ตัวนี้เอาเมื่อพวดแล้วเอาเมื่อเที่ยงจังเสียนมันอ้อมใช่สิโพดออกพี่น้องมันโพดออกมาได้วปะ 没事，别闹。